วกินต่ออร่อยไหมกินก่อนอร่อยกว่านะ ของเลือนนะคะ ไม่ได้ชนะอย่ามโน อยากได้จนตัวสั่นมันหน้ามันโน ก็ยกให้แล้ว
สวัสดีจ้าสวัสดีกลับมากันอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้เจเจจะพามาทำอะไร อันดับแรกคือที่เจโชว์ไปนั่นคืออะไร ทุกคนน่าจะรู้ดีนะคะ ทุกคนหลาย ๆ บ้านหรือว่าทุกบ้านเลยก็ว่าได้จะมีสิ่งนี้อยู่ติดบ้านกันเลยอันนี้จะให้ความชุ่มชื้นและนี่คือสิ่งที่ไปได้มาใหม่จ้าเจลว่านหางนั่นแน่ ทุกคนกำลังคิดอยู่เลยใช่ไหมล่ะว่าเจเจกำลังทำอะไรอยู่วะหัวก็เปียกไว้อาจจะเจบีบใส่ฝ่ามือจ้า ใส่ฝ่ามือไปเลยสักประมาณนี้ นะจ๊ะแล้วยังไงต่อเจเจทำอะไรวะ ว้ายกล้องลมจ้ะ <laughs> เจเจตกใจหมดเลยอ่ะ ต่อจากนั้นเจเจก็จะใช้ ขวดนี้จ้า อ่า ทุกคนอาจจะเห็นแล้ว วันนี้เป็น oil นะจ๊ะเทใส่ไปอีกทำไมต้องผสมสามอย่างทำอะไรก็พอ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 ทุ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 เสร็จปั๊บบลึม กลับมาคลิปที่สองที่ต่อจากคลิปเมื่อกี้ยังไม่จบจ้ายังไม่จบเจเจทำอะไรทุกคนอาจจะยังสงสัยและทุกคนหลายๆคนอาจจะเข้าใจแล้วแต่ไม่เป็นไรเจเจจะกลับมาพูดกันอีกรอบหนึ่งเจเจทำอะไรเอาสามตัวก็คือวัสลีนอ่าว่านหางจระเข้และ oil มาผสมกันทำอะไร เอามาพอกหน้าจ้าเอามาพอกหน้าอ่าอายุอานามเราก็ปาเข้าไปเลขสี่สี่ อ่าเราจะไม่ใช้คำว่าสี่บวกหรือสี่พันเราใช้คำว่าสี่ อ่า <laughs> มีตัว S แปลว่ามันก็มากกว่าเลขศูนย์หรอวะเออนะเจเจก็เอามาพอกหน้านี่คือครั้งแรกเจเจไปเจอคลิปเพราะปกติเจเจจะใช้แค่วัสลีนแล้วก็ oil แต่เจเจไม่ได้ใช้ว่านหางจระเข้แต่ เจเจไปเจอคลิปมาแล้วเออมันน่าสนใจว่ะเฮ้ยฉันก็เลยไปลองมาเขาบอกว่าทาตรงที่ย่นย่นมันจะตึงขึ้นมาอ่ะลองดูกันนะใครก็ได้ไปลอง